สวัสดีครับ ผมแอน ROD STORY และตอนนี้เราก็อยู่ที่รถบ้านคุณปิ่นที่ตั้งอยู่ที่ออโต้คาซ่ารามอินทรากมเจ็ดนั่นเองนะครับ วันนี้นะเรามีรถยนต์สปอร์ตทรงเล็กๆ น่ารัก แต่ว่าราคาไม่แรงด้วยเหมือนกันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้ว และคันนั้นก็คือ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG ปี สองพันสิบห้า นะครับ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ และตอนนี้ผมก็มาอยู่ด้านหน้าของเจ้า Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG คันนี้กันแล้วนะครับผม คันนี้เป็นชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะ สังเกตได้ง่ายเลยว่าช่วงกระจังหน้าช่วงล่างเนี่ยจะค่อนข้างดุดันมาก มันเป็นชุดแต่ง AMG ไง ตัวไฟเองเหมือนกัน ตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบไบซีนอนนะ จะมี Daytime Running Light ให้ด้วย ตัวกระโปรงหน้าเองก็จะมีลวดลายแบบเว้าเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะ และนี่คือด้านหน้า ตัวนี้นะครับผมรถยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบด้วยนะ
Okay.
แรงม้ามากถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าแรงมากๆ เห็นเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้ คุณไว้ใจ Mercedes-Benz ได้เลยบอกเลยบอกว่าเขาแรงแน่นอนนะ เรื่องนี้ไว้ใจหายห่วง อัตราการกินน้ำมันก็น้อยด้วยเหมือนกัน คันนี้ไม่กินน้ำมันเลยนะ บอกเลย เพราะว่ามันเป็นรถเล็กไง อย่าลืมว่าตัวไซส์เนี้ยมันก็จะอยู่ในประมาณ segment B อยู่ประมาณนั้นนะ อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า segment C แต่ว่าคุณจะได้ความคล่องตัวครับจากรถยนต์คันนี้ คุณจะได้ความแรงแล้วก็คุณจะได้ความสปอร์ตจากคันนี้ไปด้วยเหมือนกันนะ เดี๋ยวตามผมไปชมด้านข้างกันดีกว่าครับผมว่าด้านข้างเองจะมีอะไรดีครับ ตามมาเลยครับ สำหรับด้านข้างของรถยนต์คันนี้นะครับผมก็จะสังเกตได้เลยว่าตัวสเกิร์ตเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งของ AMG ด้วยเหมือนกัน ตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อแบบ ห้า ก้านลาย AMG นะครับจะมีตัวป้าย AMG โผล่มาไว้อยู่ด้วยเหมือนกัน เป็นล้อเบอร์สิบแปดนะครับทั้งหน้าหลังแต่ว่าจะ sizing ไม่เหมือนกัน ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น สอง สี่ ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะแก้มยางกว้างขึ้นหน่อยเป็น สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด นะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวรถเนี่ยมันลู่ไปข้างหน้านิดนึง เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความลู่ลมไงอ่าเจ๋งใช่ไหมรถยนต์คันนี้ครับไม่ใช่เป็นกุญแจ keyless นะ ยังจะคงเป็นแบบนี่อย่างนี้อยู่ คุณต้องเสียบกุญแจเป็นแบบนี้นี่ จริงๆตัวนี้แพงนะ บอกบอกเลยบอกว่าอย่าให้มันพังอย่าทำตกนะ เขาถึงได้พยายามใส่ซองหนังอะไรไว้แบบนี้ เป็นอีกหนึ่งข้อที่บางท่านไม่รู้นะ <laughs> มันแพงมากๆเลย ตัวกระจกครับเป็นกระจกแบบ frameless mirror ข้อดีของ frameless mirror ก็คือมันจะไม่มีกรอบแบบนี้อ่าซึ่งเวลาเปิดปิดเนี่ยมันจะลดลงหน่อยนึงแบบนี้แล้วก็ชึกปิดเข้าไปเหมือนเดิมอ่าป้องกันเวลาคุณปิดแรงกระแทกแรงอย่างเงี้ยกระจกจะได้ไม่กระทบกับตัวรถอะไรอย่างนี้ ด้านบนเองก็จะเป็นตัว panoramic sunroof ให้ด้วยเหมือนกันสามารถเปิดได้นะ เดี๋ยวค่อยเปิดโชว์ให้ดูเหมือนกัน รถยนต์คันนี้ครับเป็นรถยนต์เติมเบนซิน ฉะนั้นตัวฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายฝั่งนู้นเนาะ ส่วนใหญ่พักนี้เดินมาทีไรไม่ค่อยเจอถังน้ำมันจะหลบกันตลอดเลยเนาะโดยรวมแล้วด้านข้างผมถือว่าออกแบบมาได้โอเคเลยนะ มันดูเล็กๆกระทัดรัดอย่างที่ผมบอกนะมันได้ความคล่องตัวได้ความแรงนะ แต่ว่าก็ยังได้สมรรถนะของ Mercedes-Benz อีกด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวไปชมด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากโชว์อยู่ด้วยเหมือนกันนะ เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ และนี่คือด้านท้ายที่ผมบอกว่าอยากจะโชว์เลยนะ ก็คือตัวไฟท้ายแบบนี้ไง ไฟท้ายแบบนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของเขามากในช่วง generation นั้นนะ บางคนก็เรียกว่าเป็นแบบปีกแมงปอบางคนก็เรียกปีกผีเสื้อ ปีกใบไม้จะอะไรก็แล้วแต่ ด้านท้ายเองก็จะเป็นกันชนแบบชุดแต่ง AMG นะ จะเป็นท่อคู่อันนี้ท่อคู่แท้ๆ ก้มดูมาอีกแล้วนะครับ ก้มดูทุกคันช่วงนี้ ประตูท้ายครับผมเป็นแบบไฮดรอลิกนะ เปิดกว้างออกมาลึกมากๆเลย แต่ว่าอาจจะต้องก้มต่ำกว่าสักนิดนึงถ้าอยากจะเข้าไปด้านในด้วยความที่ตัวรถมันสปอร์ตไงมันก็เลยเตี้ยไปด้วยแต่ว่ามันกว้าง คุณสามารถขนของใส่กระเป๋าไปได้เยอะมากๆเลยทีเดียว รวมไปถึงด้านท้ายเองด้านล่างก็จะมีที่ใส่ของอีกด้วยเหมือนกันนี่จริงๆมันเกี่ยวแบบนี้นะคุณเปิดออกมาปล่อยมือได้เห็นไหมด้านในเองก็จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัวประแจตัว ที่ขันรถนี้อยู่ด้านล่างกันหมดเลยนะครับผมโอเค ปิดไว้เรียบร้อยที่เดิมแล้วก็กดปิดลงมาอ๋อตรงนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วย ไม่เห็นใช่ไหมเพราะมันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่ตรงเนี้ยมันจะเปิดเฉพาะที่เวลาคุณใส่เกียร์ถอยหลังกล้องมันถึงจะเปิดออกมา ถ้าคุณไม่ได้ใส่เกียร์ถอยหลังมันก็จะปิดซ่อนไว้อย่างเงี้ยคือ เอกลักษณ์ของทาง Mercedes-Benz อะไรเขาต้องหรูหราแบบนี้แหละ เหมือนอย่างเช่นบางคันในตัว S-Class เนี่ยกล้องหน้าก็จะแอบเอาไว้ ส่วนกล้องหลังส่วนใหญ่สมัยนี้แอบไว้เกือบหมดแล้ว generation ใหม่ๆจะแอบไว้อยู่ตรงโลโก้ตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านบนเองก็จะเป็นครีบปลาฉลามนะ รถยนต์คันนี้จากที่ผมเดินดูมารอบคันนะผมบอกเลยบอกว่าสภาพสีสวยมากๆ ไม่มีร่องรอยแล้วดูดิ คือเป็นสีบรอนซ์เงินที่ แบบเนียนมากอ่ะไม่มีรอยขนแมวเลย รอยบุบไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวต้องบอกว่าเต็นท์รถบ้านคุณปิ่นนี่เขาหารถสวยๆมาเยอะแล้วนะ จากที่เรารีวิวกันมาสภาพสีนี่ดีมากๆเลย โดยรวมแล้วรอบคันของ Mercedes-Benz cla สองห้าศูนย์ ผมถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะ เหมาะสมกับความเป็นสปอร์ตอย่างมากเลย เดี๋ยวตามผมไปดูด้านในกันดีกว่าครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ด้านในของเจ้า Mercedes-Benz cla สองห้าศูนย์ AMG คันนี้ก็แล้วนะ ผมถึงกับต้องถอดแว่นดูเลยนะ เพราะว่าภายในเนี่ยมันสวยงามมากๆ ได้ความเป็นสปอร์ตอย่างแน่นอนเลยครับ เริ่มกันมาจากเบาะก่อนเลย เบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบ Alcantara นะครับผมหรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เบาะหนังกลับธรรมดานะ ตัว Alcantara เนี่ยมันจะมีความทนทานมากกว่า บวกกับด้านข้างเองเนี่ยก็จะเป็นแบบหนังมาให้ด้วย ผสมผสานกันนะอยู่ในรูปแบบของเบาะ bucket seat bucket seat คืออะไรบางท่านยังไม่เข้าใจ คำว่าเบาะ bucket seat ครับ ตัวเบาะเนี่ยระหว่างตัวชิ้นส่วนหัวกับชิ้นส่วนเบาะเนี่ยมันจะรวมเป็นชิ้นเดียวกัน นั่นเรียกว่าเบาะ bucket seat นี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเลยนะ รถยนต์คันนี้ครับผมมี Memory Seat ทั้งหมด สาม จุดเหมือนกันทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเป็นข้อดีของทาง Mercedes-Benz เลยนะ บางรุ่นเขามีแค่ฝั่งเดียว ผู้โดยสารนี่ไม่มีให้ ตัวพวงมาลัยครับผมเป็นแบบ AMG เป็นท้ายตัดแบบนี้นะ บ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตมากพร้อมกับบุด้วยด้ายแดงแบบนี้สวยงามมาก พร้อมกับตัวแอร์ด้วยเหมือนกันตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทางตระกูลพวก cla CLS กันอยู่แล้ว ตัวช่องเสียบกุญแจเนี่ยมันจะต้องอยู่ทางด้านขวา อย่างที่บอกว่าคันนี้มันไม่ใช่แบบ keyless นะ ฉะนั้นตัวกุญแจคุณยังต้องเสียบลงไปอยู่ แล้วก็จะมีหน้าจออยู่ตรงกลาง สามารถแสดงสถานะได้ คันนี้ก็จะมีโหมดการขับขี่อยู่ทั้งหมด สาม โหมดด้วยเหมือนกัน ก็คือโหมด Eco Manual แล้วก็โหมด Sport ด้วยเหมือนกันทั้งหมด สาม โหมดนี้คุณสามารถปรับแต่งจัดเองได้ตามความต้องการเลย
Okay.
แล้วก็คุณสามารถปรับตัวบลูทูธตัวช่อง media radio จากด้านหน้าตรงนี้ได้หมดเลย ส่วนแอร์เนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ เป็นการปรับอุณหภูมิแยกแบบซ้ายขวาได้เลยนะนี่แล้วก็มีที่ปรับตรงนี้ ส่วนใหญ่ Mercedes-Benz จะอยู่ตรงนี้แล้วนะ เวลาปรับอะไรเนี่ย เกียร์จะไม่ได้อยู่ตรงนี้อย่างที่บอกเขาว่าเกียร์ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ มือด้านขวาเป็นแบบ เจ็ด G Tronic นะครับผมคันนี้เกียร์ เจ็ด speed ถึงได้บอกว่าคันนี้แรงมากๆ ไว้ใจหายห่วง มี Paddle Shift ให้ด้วยนะ ไว้สำหรับคุณขับ manual ไงอยากซิ่งก็จะได้สมความเป็นสปอร์ตหน่อยก็สามารถปรับได้เลยตรงนี้พวงมาลัยเองก็เป็นแบบ Full Multi Function เต็มไปหมดสั่งการบลูทูธได้ปรับหน้าจอทางด้านซ้ายมือได้ด้วยเหมือนกัน ด้านบนเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะโชว์ครับก็คือตัวปรับนี่ Panoramic Sunroof จะอยู่ด้านบน จะกดแค่ทีเดียวแล้วก็ปิดมาเลยอย่างนี้อ่าตัวนี้จะมีม่านให้ด้วย เปิดปิดแบบนี้ได้เลย ถ้าบางท่านไม่ชอบก็อาจะมีม่านแบบนี้มาให้จึ๊กแบบนี้อ่าแล้วแต่จะเปิดครึ่งเดียวเปิดไปสุดหรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบนะ แล้วแต่เลยแล้วแต่คนจะสนใจจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่กันเลย คือในส่วนของตอนท้ายเนี่ยก็เหลือเนื้อที่อยู่เยอะมากเลยนะ ช่อง legroom อะไรก็เหลือเยอะนะ นั่งแบบ ห้า คนเนี่ยยังสบายๆอยู่ยังไม่อึดอัดมาก ตกแต่งด้วยเบาะแบบบุด้ายแดงเหมือนกันเป็นเบาะ Alcantara เหมือนกันนะครับผมเป็นแบบหนังกลับผสมกับตัวหนังด้วยเหมือนกันทางด้านหลัง ด้านหลังนี่จะไม่มีแอร์แยกนะ แต่จะมีเป็นตัวช่องใส่ของตรงนี้มาให้ แล้วก็มีช่องเก็บของมาเยอะแยะมากมายคันนี้อเนกประสงค์รอบคันลำโพงรอบคันเลย รถยนต์คันนี้นะครับผมวิ่งเพียงแค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ส่วนราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวตามผมไปสรุปตัวรถด้านนอกดีกว่า เดี๋ยวพอดีคุณแป๊ะเนี่ยเขาจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆด้วยเหมือนกันครับ และด้านข้างนี่ก็คือคุณแป๊ะเจ้าของเต็นท์รถบ้านคุณปิ่นนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับพี่แป๊ะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สบายดีนะครับพี่ช่วงนี้
สบายดีครับผม
ยังไม่อินเทรนด์เนาะ
ยังครับ
โอ้โหเมื่อกี้ผมดูรอบคันนี่
ครับผม
ไม่มีรอยจริงๆเอ้ยพี่รักษาสภาพรถดีมากเลย
ต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเขาใช้ดี
เออ
ครับผม
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ผมดูคือตามที่โฆษณามันไม่มีริ้วรอยจริงๆรอยบุบรอยสีอะไรยังอยู่ครบเลย
ครับ เขารักษาดีมากครับผม
ใช่ต้องบอกว่าจริงๆพี่เองก็หารถเก่งด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องเลือกนิดนึงครับผม
อ่าถือเอ้ยถือว่าโอเคสภาพภายในสภาพภายนอกดีหมดทุกอย่างรถยนต์คันนี้ไมล์เท่าไหร่พี่เก้าหมื่นกว่าๆเนาะ
ครับผม ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลคันนี้เป็นรถยนต์ปี
ครับผม
สองพันสิบห้า
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่นะครับพี่คันนี้
คันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับผม
ครับผม
แต่ว่าได้ข่าวพี่มีโปรโมชั่นให้ด้วยใช่ไหมที่นี่
อ๋อแน่นอนถ้ารถ Story น้องแอนมานี่ต้องลดราคาให้พิเศษ
อ่า ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมวันนี้คราวที่แล้วลดไปหมื่นใช่ไหม
<laughs> ครับผม
วันนี้เอาไปสองหมื่นเลย
สองหมื่นเลย
เออเอาสองหมื่นเลยมาจากน้องแอน
เฮ้ย อันนี้ คุ้มๆไปเลยนะครับผมถ้าใครบอกว่าดูจากคลิปนี้ลดไปเลย
ครับผม
สองหมื่น นั่นหมายความว่าจากราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น ก็จะเหลือเพียงแค่
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับ
เท่านั้นเองโหนี่ไงบอกแล้วบอกว่ามาติดตามช่อง ROD STORY ของเราเนี่ยนอกจากจะได้รถสวยๆแล้วเนี่ยยังได้รถราคาดีด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณคุณแปะมากเลยนะครับผมที่อุตส่าห์มอบโปรโมชั่นดีๆให้แก่ทางชาว
ยินดีเลยครับ ได้เลย
ROD STORY ของเราเนี่ย
ครับผม
ถ้าเพื่อนๆท่านใดดูแล้วถูกใจสนใจอยากได้คันนี้ก็ติดต่อช่องทางมาด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวผมมาทิ้งเบอร์ไว้ให้
ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ ROD STORY ในวันนี้ครับถ้าใดๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมคุณแป๊ะและรถบ้านคุณปิ่นต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ